ค่ะ มาทานกันนะคะ ตะโก้มันค่ะ หรือว่าทางภาคใต้เรียกขนมมันนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆนะคะ จะเป็นเนื้อมันสำปะหลังนะคะ ขูดให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าด้วยน้ำตาลนะคะ ใส่เกลือไปนิดเดียวค่ะ สักหนึ่งหยิบมือนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ทั่วค่ะ แล้วก็มาใส่ถาดค่ะ กระจายให้ทั่วเลยนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ พอสุกนะคะ ก็จะเนื้อใสๆค่ะ เนื้อมันนี่เหลืองๆใสๆนะคะ สุกแล้วเราก็มาราดด้วย ส่วนกะทิด้านบนนะคะ ก็จะใส่แป้งนิดนึงค่ะ ใส่กะทิ ใส่เกลือนิดนึง สักหนึ่งหยิบมือนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ น้ำตาลนี่ใส่นิดเดียวนะคะ เพราะให้ความหวานที่ตัวเนื้อมันด้านล่างแล้วค่ะ แล้วก็ราดไปให้ทั่วเหมือนกันนะคะ ให้ทั่วเกลี่ยให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็นึ่งต่อไปนะคะ นึ่งต่อไปให้กะทิส่วนด้านบนจับตัวนะคะ จับตัวเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติดูนะคะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลย ตะโก้มันหรือขนมมัน